ซึ่งไปทวนเหตุการณ์ก่อนนะครับว่ามีแฟนคลับของเราจากจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งคนนี้เขาบอกเป็นเจ้าแม่นะโพสต์ลง Facebook ที่ไรนะโอ้โหเลขตรงทุกทีเลยนะครับเป็นคนที่แบบว่าล่ำซำนะฮะทีนี้พอ้ล่ำซำครับได้เงินจากลอตเตอรี่ก็เอามาซื้อตัวโกเซรั่มของเราเนี่ย
โอ ครับ
เยอะแยะมากมายครับแต่ซื้อมาเป็นเซตนะทีนี้ซื้อเป็นเซตครับเลยคว่ำเซรั่มให้ดูขวดเล็กสมัยนั้น แล้วที่เหลือเนี่ยคือเหลือบานเลย ก็เอาไปแจกแม่ครัวนะที่เป็นแบบว่าเพื่อนร่วมงานเอาไปแจกแม่บ้านพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเราเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเงินบาทเดียวกันที่ทุกคนเนี่ยเคยซื้อขวดแบบนี้นะครับเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วจ่ายน้อยลงแต่ได้ปริมาณมากขึ้นซึ่งสมการนี้ถ้าเกิดว่าเคล็ดลับเนี่ยขายได้ปุ๊บรับรองว่าขายดีแน่นอน
ครับ ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมี 2,000 สายหมด 2,000 สาย ซึ่งวันนี้เตรียมมาให้ 3,000 เลยนะ
ครับ
ให้พี่ออนสันย้ำก่อนครับว่าขวดแบบนี้ครับปกติราคาเท่าไหร่ครับ
คือทวงกันอีกครั้งหนึ่งนะขวดหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 15-30 ml นะฮะราคาก็จะอยู่ที่690 บาทครับหรือถูกสุดเต็มที่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ390 บาทครับผม
นี่เลยนะฮะก็คือกลายเป็นว่า390 บาทนี่คือถูกสุดแล้วแต่ว่าจะได้ใช้ประมาณ
นี่ได้เท่านี้เลย
7-14 วันใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
วันนี้นะฮะบอกก่อนเลยว่าเราจะทำไซส์หงำขึ้นมาจากขวดนี้นะครับเราทำไซส์นี้ที่หลายคนเนี่ยเคยเห็นแล้วแต่อาจจะไม่ชัดนะวันนี้ซูมกันชัดๆว่ามันใหญ่และมันหงำคือบังมิดเงาแบบนี้เลยนะครับคือฝาเนี่ยเท่ากันแต่ว่าขวดเนี่ยต่างกัน
ครับ
5 เท่า 10 เท่านะครับซึ่งตัวนี้คือปริมาณเนี่ย100 ml เดี๋ยวขออนุญาตเทให้ดูก่อนด้วยครับนี่เทียบให้ดูเลยนะคือเงินบาทเดียวกันที่เคยเสียกันเนี่ย390 มันจะอยู่ตรงนี้
ครับ
690 จะอยู่ตรงนี้ปริมาณเนี่ยมันได้แค่นี้แต่ตอนนี้ปริมาณมันแซงแล้วนะครับแซงไปแล้วครับเหมือนการแข่งเรือยาวครับไปครับไหนภาคเรือแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห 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 โอ้โห
คือมันไปถึง100 ml นะก่อนลอตเตอรี่จะออกเนี่ยให้ดูกันเลยว่าเงินบาทเดียวกันนะครับวันนี้เรามากันง่ายๆแบบนี้โทรกันง่ายๆแบบนี้ถึงบริษัทแบบนี้รับรองว่าได้ปริมาณมากกว่าแน่นอนแต่เดี๋ยวราคาจะไปถึงแค่ไหนให้บอกกันอีกทีแต่ตัวนี้ครับบอกเลยว่าทำไมถึงขายดีเพราะใส่ไข่ปลาคาเวียร์สีดำครับจากประเทศเกาหลีใต้คือไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน
โอ้โห
DNA เนื้อเดียวกับโปรตีนบนผิวหน้ามนุษย์ที่ใกล้เคียงกันทีนี้พอเราทาไปมันจะเติมเต็มคือเคยมีคนทาแล้วล็อกกล้องเอาไว้อะพี่จอนสัน
ครับ ครับ
30 วันในแลบเนี่ยทาไปปุ๊บหน้ามันเติมหน้ามันเติมหน้ามันเติม้ที่เป็นริ้วรอยเป็นร่องเนี่ยคืออยู่ๆมันก็ตึงขึ้นมานะฮะเพราะว่ามันใช้โปรตีนจากตัวไข่ปลาคาเวียร์สีดำแล้วหน้าสว่างเนียนออร่าเนี่ยเพราะว่ามีทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ผสมเข้าไป
โอ โอ้
ซึ่งวันนี้ครับไปดูคนนี้ก่อนเลยดีกว่าเพราะคนนี้ถือว่าเป็นรีวิวแห่งชาติครับน้าอำในวัย
ครับ
50 ปี คือคน 50 ปีเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเบื่อ แล้วก็ขี้เกียจดูแลตัวเองเพราะปล่อยเหอะ50
อืม
แล้วแต่จริงๆ 50เนี่ยนะหน้ามันโดนแดดมาเยอะใช่ไหมแต่งหน้ามาเยอะใช่ไหมทีนี้น้าอำครับก็เลยลองเหยาะครับโกเซรั่มของเราใช้ไปเนี่ยที่เปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วครับ
โอ้โห ครับ
เหยาะไปทุกวันครับตรงไหนมีริ้วรอยตรงไหนไม่เนียนตรงไหนซึมๆโทรมๆเหยาะเข้าไปไปดูครับนี่ฮะกลายเป็นน้าอำ50 ปีพี่จอนสันที่หน้าเนียนกิฟเลยนะแล้วเดี๋ยวมีรูปหนึ่งที่เป็นหน้าสดเนี่ยคือ
อุ้ย โอ้โห
นี่หน้าสดนะครับหน้าสดคือเติมปากนิดเดียวคือออกงานได้เลยมัดผมทีเดียวออกงานได้เลยเป็นสาวเกาหลีเลยนะฮะอันนี้50พี่จอนสันมีอะไรมาเสนอไหม
ครับ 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 ก็คือสำหรับตัวผมเนี่ยในวัย 40 ปีนะฮะคือก่อนหน้านี้กลับไปถ่ายละครครับผมยิ้มทีเนี่ยช่างแต่งหน้าทักเลยว่าเฮ้ยจอนสันแกดูแลตัวเองหน่อยฉันแต่งหน้าแกแล้วคือเปลืองเมคอัพ คือเปลืองจริงผมนึกว่าตัวเองเป็นหมาปักอะฮะผมก็เลยเอาตัว Gold Caviar Serum นะมาหยดเลยครับตรงไหนผมลองยิ้มดูฮะทอมันขึ้นริ้วรอยผมหยดและทาไปครับทาเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะแล้วหลังจากนั้น3 เดือนครับกลับมาลองยิ้มใหม่อีกทีนึงครับหน้ากระจกครับปรากฏว่ายิ้มท่าเดิมแบบเดิมแต่ว่าริ้วรอยมันหายไปครับคุณเจนนี่คือเรื่องจริงเลยครับ
ถูกต้อง คืออันนี้อยากให้ลองใช้จริงๆเพราะว่าตัวนี้นะครับเราทั้งนำเข้าจากเกาหลีทั้งสวิตเซอร์แลนด์นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าหน้ายับมีริ้วรอยรู้สึกหน้าไม่เนียนหน้าโทรมเนี่ยคือใช้เลยครับเพราะว่าช่วงนี้จะสิ้นปีแล้วจะไปปาร์ตี้ต้องสวยนะครับจะกลับไปเจอพ่อแม่ที่บ้านรวมญาติที่บ้านหน้าต้องไม่เหี่ยวนะครับไปดูอีกสักคนไหมพี่จอนสัน
ครับ ใช่เลยครับ ดีครับผม
คนนี้เด็กกว่าพี่จอนสันหน่อยอายุประมาณ38 คือเป็นผู้หญิงที่ต้องโบ๊ะหน้าก่อนถึงจะออกจากบ้านได้ทีนี้โบ๊ะมาต่อเนื่อง10
ครับ
ปีครับล้างออกมากลายเป็นแพนด้าแบบนี้ครับทีนี้ฮะพอเห็นโกเซรั่มของเราก็เลยลองซื้อไปทาครับ
โอ้โห ครับ
ทาหมดเลยครับรอบหน้ารอบตารอบอะไรทาหมดปุ๊บเนี่ยทุกวันนี้ครับนี่ฮะ
อุ้ย
นึกว่าวงแบบว่าเป็นสาวเกาหลีนะเดบิวต์นะแล้วอายุนี่คือใกล้40แบบ38อ่ะหน้าเนียนกิ๊บแต่งหน้ารองพื้นติดง่ายนะครับ
นะ โอ้ ดูดีมาก